ทีนี้ไปขอบัญชีพระบัญชีเนี่ยรปธนาคารนะครับธนาคารจะให้ข้อมูลความลับลูกค้าไม่ได้นะครับนี่เป็นเรื่องที่รายละเอียดต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องทีนี้เจ้าที่บางคนอาจจะ ทีนี้ไปขอบัญชีพระบัญชีเนี่ยรปธนาคารนะครับธนาคารจะให้ข้อมูลความลับลูกค้าไม่ได้นะครับนี่เป็นเรื่องที่รายละเอียดต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องทีนี้เจ้าที่บางคนอาจจะ